เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับออตอนนี้เนี่ยในที่ประชุมสสอของพรรคเก้าไกลในวันนี้นะครับก็ได้มีวาระในการพิจารณาเรื่องการโหวตนายกรัฐมตรีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็สรุปว่าที่ประชุมสสอของพรรคเก้าไกลมีมตินะครับว่าสสอของพรรคเก้าไกลจะไม่โหวตให้กับคนดิเดตนายก รัฐมนตรีของรัฐบาลผสมพันธ์ข้ามขั้วที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เพราะพรรคก้าวไกลไม่ต้องการนะครับต้องการแสดงท่าทีว่าเราไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับประการที่หนึ่งเราเห็นว่า การจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นอยู่นี้เป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่ขัดต่อเจตนาลมขัดต่อเจตจำนงของพี่น้องประชาชนที่ได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่14พฤษภาคม2566นะครับประการที่2การที่จะให้สอสอของพรรคก้าวไกลโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งอยู่นี้ ไม่ใช่การปิดสวิต์สวแต่นี่เป็นการเดินตามสวเดินตามความต้องการของสอวในการที่จะบิดเบือนผลการเลือกตั้งซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าที่ผ่านมานะครับสววจำนวนมากและพักรัวรัฐบาลเดิมต้องการปิดสวิต์ก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้งบักการที่3นะครับ เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้นะครับก็คือการจัดตั้งรัฐบาลที่เกรงใจผู้มีอำนาจทุกฝ่ายยกเว้นเกรงใจประชาชนจะไม่สามารถลักดันวาระที่ก้าวหน้าและทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนได้อย่างแท้จริงนะครับนี่ก็เป็นสามเหตุผลสั้นๆที่สสอของพรรคเก้าวไกลได้มีมติในวันนี้ครับ อันนี้ถือเป็นเอกสารเลยนะครับก็เอกสารครับสสเขตแต่แล้วเขตเนี่ยสะท้อนว่าอย่างไรบ้างที่ไป็นความเสี่ยงของประชาชนก็สสเขตก็สะท้อนนะครับว่าพี่น้องประชาชนทั้งออนไลน์แล้วก็ที่ไปพบปะนะครับในในพื้นที่เนี่ยก็เห็นไปทางทิศทางนี้ว่าไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นในขณะนี้ แต่ว่าตัวแคนนามอย่างคเณนายเดชเขาบอกบอกว่าสองหมื่นล้วว่ามันจะไม่ได้เป็ถ่ายมาไม่ได้ตรงนี้เป็นอย่างไรอันนี้ก็คงต้องดูนะครับว่าสถานการณ์ในการเลือกนายกมตีและจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอาจจะไม่ได้จบภายในครั้งเดียวแสดงว่ามันยังมีความเชื่อเป็นอึก่นะครับเข้าใจว่าภาคใต้ไทยจะโหวตอย่างไรคือคือจริงเรื่องนี้ยังไม่ใช่ประเด็นสําคัญที่เราพิจารณากันนะครับ ประเด็นสําคัญก็คือเราพริจารณาวาระที่กำลังจะถึงจริงๆก็คือการโหวตนายงตรีนะครับครั้งต่อไปออเรื่องอื่นคงเป็นเรื่องอนาคตสนนักียงที่ประชุมคือเป็นประเด็นชาติเดียวกันก็เป็นทิศทางเดียวกันครับเหมอะกับ,บรพื่อไทยที่จัดตั้งรัฐบาลอยู่ตอนนี้ก็อย่างที่ได้ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าเราเห็นว่าประเด็นหลักสําคัญมากๆก็คือว่าเราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบ,บาลที่ เกรงใจทุกคนยกเว้นประชาชนเนี่ยมันจะไม่สามารถผลักดันวาระที่เป็นประโยชน์และเพื่อประชาชนได้จริงๆนี่คือเป็นประเด็นสําคัญนะครับแต่ใชว่าจัดตั้งรัฐบาลทามกลุวด้วยอันนี้ถือว่าไม่กลับมาร่วมงานเพื่อไทยได้ทันอันนี้เป็นความเห็นต่อการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้นะครับเพราะว่าเรื่องข้ามกลัวนนั้นหมายความว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่ได้ แสดงออกได้ส่งเสียงผ่านการเลือกตั้งมาชัดเจนแล้วนะครับว่าต้องการพลิกขั้วรัฐบาลต้องการเห็นพรรคที่ชนะอันดับหนึ่งอันดับสองนี่คือเป็นพรรคแกนนำพรรคฝ่ายค้านเดิมนะครับก็ต้องการเห็นพรรคฝ่ายค้านเดิมขึ้นมาเป็นรัฐบาลบริหารประเทศแทนพวรัฐบาลเดิมแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นไม่ไม่ได้เป็นไป,นปนตามเจตจจำนงของพี่น้องประชาชน ครที่จะมาร่วมกับพรรคเพื่อไทยเองก็มีการบีบบอกว่าไม่จัดสรรเรื่องหนะตัวใครเรียก,ร,กร้องบ้างตรงนี้ถ้ามองในมุมนี้ไม่ได้รวมตานในส่วนนอกไปม,มองนะครก็ประเด็นนี้ก็มีการพูดคุยกันอยู่เหมือนกันนะครับว่าความคุมเครือนะครับที่ไม่ได้มีการประกาศชัดเจนว่าจะมีพรรคการเมืองไหนบ้างเข้าร่วมรัฐบาลนะครับอันนี้ก็ยิ่งเพิ่มความไม่ไว้วางใจให้กับพี่น้องประชาชน ที่ตอบนะถ้าเกิดสำมักวสารและรรมนูญี่นยออกมาว่าคุณพิธาเนี่ยสามารถเสนอชื่อซ้ําได้หรือเปล่าจะมีการเสนอชื่อคุณพิธาสแข่งกับพรรคเพื่อไทยไหมครับอันนั้น,น,นไมค่คนละประเด็นนะครับคนละประเด็นผมคิดว่าเรื่องการเสนอชื่อซ้ําได้เนี่ยเราเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับทักก้าไกลอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการจะเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกอีกหรือไม่อันนี้เป็นหลักการที่ควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับแล้วว่าต่อให้ ศารรัฐมนูญไม่รับคำร้องนะครับเรื่องนี้พรรคเก้าไก่ก็จะเสนอนะครับยัตติให้ทบทวนมติเดิมของรัฐสภาเหมือนกันในการตีความเข้าังคับนะครับจริงๆเราก็ไม่เห็นด้วยที่จะเรื่องนี้ควรจะต้องให้สามูญเป็นผู้วินิจฉัยว่ารัฐสภาทําอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ขอแสดงว่าครั้งต่อไปที่รัฐประชุมจะมีการเสนอชื่อบุคพิพิธาเข้าไปแข่งกับเพนเอพัฒน์ไทยนะครับเพราะว่ายัตติก็เปลี่ยนไม่ไม่ครับไม่ครับ ไม่เสนอแข่งไม่ได้เสนอแข่งตอนนี้พัตเตอร์ไฟป,ป,ประเมินทีนี้นนที่โหวตที่แบบมีจากหลังจ,งจากการโหวตที่บองจริงๆก็มีแค่2ทางใช่ไหมครับว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะโหวตผ่านหรือไม่ผ่านก็แค่นั้นการเปยนการัคมนึงถึงสองฝ่ายเลยยังไงอันนี้ก็คงเป็นโจทย์ของของแกนนำจากต้องบาลมากกว่านะครับต่อกับหลังจากนี้แสดงว่าพรตเต้า์ไฟเองก็เป็นประตูต่อรอ,องถึงคนนายกแล้วใช่ไหมครับถ้่เห็นคนอะไรก็ตามไป ปิดประตูต่อรองอยังไงนะครับปิดประตูต่อรองเรื่องโหวตนายกแล้วใช่ไหมครับอันนีเพราะว่ามีปฏิทัศน์ออกมาชัดเจนนะครับไม่เห็นผลทางการเมืองอะไรต่างแต่หลักการบมาคือหมายความว่าต่อรองว่าแม้จะเป็นฝ่ายค้านและจะมีข้อตกลงอะไรกับแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยคงไม่มีนะครับเพราะอย่างที่ย้ำนะครับเหตุผลอันหนึ่งนะที่เป็นเหตุผลประกอบในการที่จะไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งกันอยู่เนี่ย นะครับก็คือว่าเราไม่เชื่อนะครับว่าการจัดตั้งระบาลในสภาพการแบบนี้คือเก่งใจผู้มีอำนาจทุกฝ่ายยกเว้นประชาชนจะสามารถถักดันวาระของประชาชนที่ก้าวหน้าได้จริงๆดังนั้นต่อให้มีการรับปากตกลงอะไรกันมันก็จะไม่เป็นผลในการปฏิบัติอยู่แล้วในอนาคตนะครับส่วนเรื่องใดนะครับที่พักเก้าไกลเสนอไปถ้าอนาคตถ้า เราเป็นฝ่ายค้านนะครับถ้าพี่น้องประชาชนสนับสนุนอย่างชัดเจนเราก็เชื่อว่าเสียงส่วนใหญ่ในสภาก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนข้อเสนอของเราอยู่แล้วโดยไม่จําเป็นต้องมีการทําข้อตกลงอะไรกันข้าวก้าไาลจะโหวตไม่เห็นด้วยหรือจะวดออกเสียงในการยังไม่ได้คุยกันนะครับแต่ที่ชัดเจนคือจะไม่โหวตให้ ส่วนจะถึงกับไม่ลงลงคะแนนว่าไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียงเนี่ยเดี๋ยวต้องดูนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่จะต้องพิจารณาถึงความชัดเจนของรัฐบาลที่กำลังจะจัดตั้งขึ้นด้วยนะครับเช่นองค์ประกอบจะเป็นอย่างไรอย่างเป็นทางการแบบนี้เป็นต้นนะครับได้มีการหาดอเรืนะ่อง การเป็นผู้นขขําฝ่ายค้านไหมครับของกาเต้าไปว่าจะต้องทําอย่างไรให้คนหน้าท้องเราได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านยังไม่ได้หาหรือเรื่องนั้นเป็นวาระที่ต้องพิจา,ารณากันหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการแล้วเรื่องของุปณปลิพัณธ์ที่คุยจำมีการกาถึงว่าต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านจะต้องมีการ,าการยัง,ย,งยังไม่ได้หาหรือกันนะครับเขาจะบอกได้ไหมครบว่าองค์ประกอบที่จะไม่โหวลุขออกเสียงหรือว่าไม่โหวตให้ยังไม่ได้คุยกันเลยก็เช่นน่าจะเป็น ตกลงหน้าตาของรัฐบาลจะเป็นยังไงกันแน่นะครับจะชัดเจนไหมนะครับอันนั้เนเนี่ยคงจะเป็นคงจะเป็นประเด็นสําคัญเหมือนกันที่ประกอบการพิจารณาถ้ามีสองลุมมถ้ามีสองลุมผมก็เชื่อว่าสสส่วนใหญ่ก็จะเสนอให้ไม่เห็นชอบนะครับเป็นต้นแต่ถ้าไม่มีก็อันนี้ก็อาจจะกลายเป็นมดออกเสียงหรืออะไรแต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดตรงถึงตรงนั้นนะครับแต่ที่ชัดเจนก็คือจะไม่โหวตเห็นชอบ อน,นีอ้เขาจะมามองว่าครับก,ก้าวไปตอนเป็นแกนนำเขายังโหวตให้คุพิธา a ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทำไมแบบตอนนี้ไม่ไม่ยอมสนดับสนุนแล้วก็เป็นเงื่อนไขเขาต้องรวมพักสองมเข้ามาด้วยรเปล่าเลยนะอันนั้นมันคนละเงื่อนไขกันนะครับผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีความชอบธรรมในการจับมือกันจัดตั้งรัฐบ,บาลร่วมกันนะครับตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนผ่านการเลือกตั้งคนละสภาพการกันแต่ตอนนี้เนี่ย มันกําลังเกิดการจัดตั้งรัฐบาลที่บิดเบือนเจตํานงของพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งนะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องหลักการใหญ่อย่าลืมว่าข้อเสนอต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเสนอให้มีการปิดสวิตส,สวเป็นข้อเสนอเพื่อให้เคารพผลการเลือกตั้งนะครับแบบนี้จะถือว่าเป็นการหักไม่ใช่ครับผมคิดว่านี่เป็นการยืนอยู่ในหลักการที่ถูกต้องของพรรคเก้าไกล สอบถามเรื่องที่มีมีความวิจารณ์ในโซเชียลของเ้ื่องคุณหมอออกครับที่โพสต์ภาพถ่ายตรงนี้ครับได้มีการดำเนินการเรียนคุยยังไงบ้างก็จริงๆผมเองยังไม่ได้คุยกับหมออ๋องนะครับคุณบดีพัฒน์นะครับแต่เราเข้าใจว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแต่มีเจตนาที่จะ สนับสนุนส่งเสริมนะครับผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นของชุมชนตามนโยบายสุราก้าวหน้าของพรรคเก้าไก่นะครับเพื่อที่จะยกเลิกการผูกขาดนะครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ที่พรรคเก้าไก่ก็พยายามผลักดันตั้งแต่สภาสมัยที่แล้วด้วยในการที่จะแก้กฎหมายนะครับนอกจากกฎหมายเกี่ยวกับการอนุญาตเรื่องการผลิต เพื่อลดการผูกขาดของผู้ผู้ผลิตุเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยมันยังต้องรวมไปถึงการโฆษณาด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะมีการพูดให้ชัดเจนกันอีกในอนาคตนะครับเพราะว่ากฎหมายที่ควบคุมการโฆษณาเนี่ยแม้ว่าจะออกมาด้วยการเจตนาดีคือคืออาจจะไม่อยากจะส่งเสริมให้การให้การเ,เกิดการดื่มแอลกอฮอล์มากนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้มีผลจริงๆกับการเพิ่มหรือลดการดื่มแอลกอฮอล์แต่ ที่มันมีผลจริงๆก็คือมีผลต่อการจำกัดนะครับการเข้าถึงตลาดของผู้ผลิตรายเล็กนะครับผู้ผลิตรายใหญ่เนี่ยแม้จะมีกฎหมายควบคุมแต่สามารถมีงบประมาณทางด้านการตลาดไปใช้กลยุทธ์ต่างๆนะครับที่สามารถโฆษณาแฝงนะครับหรือโฆษณาทางตรงได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์นะครับแต่สําหรับผู้ผลิตรายเล็กๆเนี่ยช่องทางออนไลน์มีความสําคัญนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆเราก็จะเห็นนะครับว่า ผู้ผลิตแอลกอฮอล์ลายใหม่ๆลายเล็กๆเนี่ยพยายามต่อสู้ให้มีการแก้ไขกฎหมายนี้เหมือนกันนะครับกรณีนี้มีคุณสิทวัลไปรองแล้วไม่้หมดอันนั้นก็เดี๋ยวก็ว่าไปตามกระบวนการนะครับพี่ต๋องขอเยาะถามนิดนึงครับว่าหลังจากที่วันนั้นที่คุณลุงอิงพาแกนน้ำพักเกอร์ไทยมาคุยกับก้าวไปเรื่องบวชให้เนี่ยได้มีการคุยกันหลังจากนั้นไหมครับหรือว่าก่อนหน้าที่จะมีการประชุมวันนี้แกนน้ำพักเกอร์ไทยได้มีการต่อสายหรือมาคุยกับพวกเราบ้างไหมว่าอยากจะขอเสียงให้บวชอีกครั้งหนึ่งหรือว่า ก็ไม่ได้คุยกันอีกครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ถือว่าก็เคารพว่าเรื่องท่าทีในการโหวตเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ของพรรคเก้าไกลจะมีการคุยกันอีกครับผมคิดว่าการพูดคุยกันก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าสถานการณ์การเมืองเปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะมีการพูดคุยกันต่อหรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงไปการทํางานแม้ว่าจะอยู่กับคนละฝั่งคนละฝ่ายนะครับ การแสวงหาความร่วมมือในประเด็นที่เราเห็นด้วยกันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะก,าการพูดคุยกันเป็นเรื่องปกติในการทํางานในสภาต่อับแสดงว่าการที่เขกาปไปใตดให้กับเมือไทยในครั้งนี้ไม่ใช่พเพราะตัวแคดดีเดดแต่เป็นเประารการก,การจัดงรัฐบาลของเมือไทยต่อไปครับใช่ครับเป็นเรื่องหลักการนะครับไม่ได้เกี่ยวกับคุณสมบัติของแคดดีเดตนานะยกรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่งนี่ต้องเน้นย้ำนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นหลักการในการจัดตั้งรัฐบาลที่ตรงกับเจตจำนงในการเลือกตั้ง นะครับเหมือนที่ผมเองก็เคยเรียกร้องให้ท่านสอวอโหวตให้กับแคนดิเดตนายกนัมนตีของ8พรพักนะครับว่ามันไม่ใช่การมาพิจารณาเรื่องคุณสมบัติหรือนโยบายอีกแล้วเพราะว่าเรื่องคุณสมบัติของแคนดิเดตและนโยบายของพัคที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยประชาชนเป็นคนลงมติมาแล้วนะครับอันนี้เราก็ยืนยันหลักการเรื่องนี้เดี๋ยวจะไปโยงกันนี้ก็ขอบคุณที่ถามนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับที่ เช่นประเด็นที่คุณชูวิทย์นะครับได้ออกมาแถลงเมื่อบ่ายวันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องกันอากังวลไหมฮะกับการเคยเป็นเพื่อนรักกันในการเมืองแบบเพื่อนไทยกับก้าวไปอยู่ด้วยกันมาตลอดวันนี้มันกลายเป็นหักเป็นคนละขั้วแล้วก็มายืนยันหยยืนกันไม่หวดให้จะทำให้เราแบบเสียเพื่อนหรือว่าถูกคนเดียวในการเนี่ยนะครับไม่หรอกครับผมคิดว่าตั้งแต่วันนั้นวันวันสุดท้ายที่ได้คุยกัน นะครับที่ที่ในวงประชุมที่มีคุณอุคงอิงมาด้วยเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็เข้าใจนะครับหลักการแล้วก็เหตุผลของแต่ละฝ่ายดังนั้นผมก็คิดว่าเพื่อไทยก็เข้าใจนะครับคาอหวัก้าวไกลขอบคุณครับ